ตื่นเต้นมากๆ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเรารอคอยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเรานะครับพวกเรา ATLAS มาอยู่กันที่ One Bangkok แลนด์มาร์คแห่ง
แห่งใหม่เลย
แห่งใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผม คือจะบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโลกเลยก็ว่าได้
เออ
ของโลก
เขาพื้นที่ใหญ่จริง
โอ้
เพราะพื้นที่ใหญ่แล้วก็ครบครันมากๆเหมาะกับการที่จะแบบมาเที่ยวมา
ครับผม
enjoy ที่บ้านแบบพาใครมาก็ enjoy หมดเลย
พาใครมา พาใครมา
ถ้าใครมา
พา
พาแม่มากินข้าว
พา พาน้องๆมากินเออใช่พาแม่ๆมากินข้าว
เออ
อ่ะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพวกเราขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ
one two three A T L S สวัสดีครับพวกเรา
มาสวัสดีครับมิว ATLAS ครับ
สวัสดีครับภูวิน ATLAS ครับ
สวัสดีครับ นาย ATLAS ครับ
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
สวัสดีครับเทน ATLAS ครับ สวัสดีครับเจษ ATLAS ครับ
สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับ คือมันใหญ่ มันจึ้ง
ใช่พี่
เอางี้เอางี้อ่าเรามาทักทายแฟนๆ ของรางดอกไม้และ Tilly Birds กันสักทีได้ไหมฮะ
อ่า
ใครมาดูครบทั้งสามวงเลยส่งเสียง เก่งมากเก่งมาก
อ่ะขอเสียงงั้นขอเสียงกำลังใจพวกเราด้วย
อ่ะ
งั้นเราจะไล่ชั้นลงมาเลย
โอ้โห
นี่
ไล่วันไหนหมดอ่ะ
นี่ เขามีคนอยู่นะ
พี่ไล่ไม่หมดหรอกที่นี่เขามีร้อยห้าสิบชั้น
เอางั้นเลย
เออ
งั้นทุกชั้นพร้อมกันเลยแล้วกันครับ
ทุกชั้นพร้อมกัน
ขอเสียงคนที่มาดู ATLAS หน่อยครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
จริง จะบอกว่าเอ่อ ATLAS มาที่ใหม่ ๆ พิเศษ วันนี้พิเศษมากๆ มาที่ใหม่ ไม่พอเวทีแบบใหม่แบบสับ
เออ
ถูก
เอาซะเล่นซะตกใจเลย
เรียกซะว่าเวลามอง
วงกลมเนี่ย วงกลมไม่พอ
อ่ะ
มีไฟ LED ตรงกลาง
โอ้โห
ไม่พอฮะ มีบันไดขึ้นไปข้างๆด้วย
ไม่พอ
โอ้ ใช่
พอ
ไม่พอฮะ คนดู 360 องศา
ใช่ เอาเอาเป็นว่าเราเต้นจนตาเหล่ไปเลย ไม่รู้จะมองตรงไหนดี
เอาซะซ้อมไม่ถูกเลย
โอ้โห นี่พี่ไนท์
ครับ
จะบอกว่านะครับ ที่เนี่ยจุดสนใจมันเยอะมาก จุดเด่นมันเยอะมาก จนแบบผมอยากเดินมากเลยก็เพราะฉะนั้นวันนี้พวกผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเดินแล้วครับผม สวัสดีครับ
เอาพี่ คือพี่พูดเลยว่าเออวินไปตอนเนี้ย
ครับ
ไงก็ไม่ครบเพราะว่าที่นี่พื้นที่ใหญ่มากเออวินอาจจะต้องจองสักห้าวัน
โอ้โหห้าวัน
ห้าวัน
ถ้างั้น ถ้างั้นเอาเป็นว่าเออวินจะยังไม่ไป เออวินจะเล่นตรงนี้ให้เต็มที่ แล้วก็เออวินสัญญา เอ้ยไม่ใช่ เออวินอยากให้ทุกคนสัญญา ว่าจะเต็มที่ไปกับเวลาได้ไหม ได้ใช่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นอยากเดิน
ฮะ ไม่ชุดมันร้อน ชุดมันร้อน
มันตื่นเต้นแหละ
เออ
วันนี้เนี่ย เรามาแลนด์มาร์คใหม่
ครับ
แล้ว ATLAS จะพลาดเพลงใหม่ได้ยังไง
เออ
จริงครับจริง.